อร่อยอร่อย
เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ ปิ้งปลาขาวห่อนๆเอามาจากไสเอามาจาก เสียวบนละมองพี่น้องตึกแหเซี่ยวเซี่ยวอยู่บนละ นะครับ โอ้ยหอมห่วยๆนี่ครับ บักฮงกำลังตำอยู่ นี่ครับ ปิ้งปลาขาวห่อนๆตำบักฮง
มาไหม
นี่ครับ กำลังตำบักฮงอยู่นี่ แม่ครัวสั่งมาจากไกลเติบอยู่ได้นี่ <laughs> แม่ครัวนี่ครับโอ้ยเบิ่งเพิ่นเลยแล้วก็กำมะกะเม่นครับ เทิงเบี้ยวปากน้ำ <laughs> ก็น้ำลายไหลครับ นี่ครับผักกินก็ตำบักฮงมีเรียบร้อยเลยครับโอ้ครับดอกแค่นี่ครับดอกแค่ใบแค่ยอดแค่ยอดผักกระเฉด ผักกระถินนี่เนาะเกษตรเนาะ นี่ครับ ชิ้นผักเกษตรครับผมนี่
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ถือกินกระเสียบแล้วก็หอมหอมห่วยๆนี่โอ้ยน้ำลายไหลก็น้ำลายไหล โอ้ยไหลอีหลีบ่เล่นเนาะ ครับน้ำลายไหลอีหลี
ตอนแรกอย่างนี้เสียงคือจังเอิด
กับปลากำลังสีสุก มึงนี่ไข่เนี่ยนะครับ
จังหวะก็บ่ได้ฟังนั่นล่ะว่ามัน
นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเจนงเจนง ป๋าแหล่เสียแหล่บ้านโพดขวาวโอ้บ้านพืชโพด เนาะครับเต่าแจ้ นง เสียแหล่พ่อค้างัวค้ากล้วยบ้านพืชโพดหมู่ที่สอง นะครับ เพิ่น ให้ปลามาประมาณจากโอ้สิบ่สองโลอยู่บ่อยู่นี่ครับอืม เมื่อเช้าเนี่ยว่าเพิ่นให้ปลามาปิ้งไปนะ เพิ่นว่าไปปิ้งเอาเด้อว่าซั่นนะครับโอ้ยก็สิมาปิ้งครับนี่ นะครับ กำลังแดดร้อนกำลังหิวพอดี ครับผม
ปิ้งยังว่า
ครับนี่เนาะแล้วกำลังเตรียมพอมีผักมีตำบักหุ่งโอ้ยปิ้งปลารอเขาดึงครับรอแป๊บเดียวครับท่าคราวเดียว ก็น้ำลายไหล นี่ครับขนมจีนครับขนมจีนเรียกว่าข้าวปุ้นเนาะ ครับสองสามอุ้ย ขนมจีนเรียกว่าข้าวปุ้นสองสาม นั่นนี่ นี่ครับ ปิ้งปลาห่อนๆครับห่อนอีหลีครับห่อนอีหลี
นั่นจะยกมือ
ห่อนจนว่าลวกมือไปแล้วครับ มาเด้อมาเด้อครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะครับเวลาขณะนี้ก็บ่ายพอดี บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละกำลังสิแซ่บ นะครับ กำลังเอ่อ สิแซ่บกำลังสินัวกำลังเพิ่นว่ากำลังเมื่อยบ่ายหนึ่งบ่ายสองแต่ว่าอยากให้แซ่บเพิ่นว่าให้กินประมาณจักบ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงนี่ครับแห้งแซ่บแห้งครับ แห้งแซ่บแห้งครับแซ่บอีหลี อ่า แซ่บซะเหลือเกินเพิ่นว่า อืมนี่ครับ ครับมีผักนะครับนี่ครับ กระปุ้นนะนี่ครับ เอานี่ครับนี่เด้อขอบคุณเด้อขอบคุณเจนุ่งขอบคุณ เจนุ่งปลาแหล่บ้านพืชโพดหมู่ที่สอง นะครับทุ่งสีเมืองสวนรอยเอ็ดเพิ่นให้ปลามาปิ้งเอาไปปิ้งเลยไปนาเซียวกันกับผมนี่แหละครับ ให้มาประมาณจากสองโลนี่แหละครับ นี่ครับไข่นี่ นี่ละ บักฮงนี่ นะครับ เอา อยู่ไกลอยู่ไกลกลับมาเด้อครับมากินน้ำกัน นะครับขอบคุณแม่ครัวเพิ่นเนาะอืมนะครับแม่ครัวเพิ่น แม่ครัวคุณ คุณยายทองไพร พันสำโรง นะครับแม่ครัว บ้านกะยอมนี่ละนะครับ เป็นเป็นแม่ครัวเป็นเป็นแม่ค้าเก่า นะครับตำเสียบอีหลี นะครับว่าจะอยากย่ำใดมีเวลาเนาะช่วงนี้ก็ พยายามนะครับโดนๆกลับมาหากันเทื่อหนึ่งครับบ่ตามซื้อ มาปิ้งปลามาตำบักฮุงมีกบปุ่นย่างดีเลยนี่ อุ้ยได้หลายเว้ย ครับ อันจิบนี่บ่เห็นหน้าผู้เบาดอกครับ อืมคลิปนี้มึงจะแนวกินกับพ่อนี่นี่ครับมึงนี่ จะเสียบน้ำลายไหล น้ำลายแตกยาวๆเลย โอ้ยแม่ครัวก็บริการดีแต่ว่าคนเคยเป็นพนักงาน โรงแรมเก่าบ่ เคยเป็นพนักงานโรงแรมเก่ากันว่าเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่น เอาครับเนาะ ครับมีสกอนดอก นะครับคลิปนี้นะครับ มีสกอนกันละกันครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครัวนำ <laughs> แม่ครัวครับ อาจจะเอิญจังไรก็มาดีๆแต่ก็เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ ขอบคุณแล้วขอบคุณสวัสดีครับผม